สนับสนุนรายการโดย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์สารสกัดขมิ้นชัน และสารสกัดตรีผลาจาก Honor Herb
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
ครับท่านผู้ชมครับมาช่วงนี้นะครับมันมีข่าวรายงานเข้ามานิดหนึ่งนะครับผมว่าเป็นแง่มุมที่อยากจะสะท้อนให้เห็นเราจัดรายการช่วงแรกเราพูดถึงสบคคุณหมอกับทางสบค เราก็ยังมองว่า อาจจะ
มองไม่ตรงกัน
คือไม่ค่อยจะ smooth นักหรอกแม้แต่เรารายงานวันพุธวันพฤหัสเนี่ยทุกคนก็เทว่าร้านเรายังไงก็ปิดแน่นอนหรือแม้ต้องมีปิดต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพื่อที่จะรับมือกับตัวเลขที่มันพุ่งสูง
ใช่ใช่ ใช่ คำว่าปิดหมายถึงว่าร้านอาหารเปิดได้แต่ว่างดขายแอลกอฮอล์เพราะว่าที่เจอมาเนี่ยเรานั่งอ่านกันทุกวันบางทีเราไม่ได้อ่านออกอากาศแต่ว่าใครไปร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้มันร้านเหล้าทั้งนั้นน่ะ
ครับ ครับ เห็นบอกว่ามีอะไรหลุดออกมาจากในวงประชุมนะฮะคุณทีม
ใช่ค่ะ มีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะสำหรับเรื่องของ ในส่วนของความเห็นเอาเป็นว่าสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งคือคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีสาธารณสุขอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวนะคะรองนายกที่ดูแลทางด้านเศรษฐกิจก็คือทางด้านของคุณสุพัฒนพงษ์เอาจริงเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องของ
ครับ
Test and Go ที่จะให้ยกเลิกไปเพราะว่ามองว่าถ้าเกิดยกเลิก Test and Go ไปเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วก็รวมถึงดูเรื่องของโอมิครอนแล้วเนี่ยเอาจริงๆยังไม่ได้ระบาดรุนแรงเท่าเดลต้าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าน่าจะยังเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาได้แต่ก็ให้ดูนั่นนิดนึง
ครับ คือ คุณสุพัฒนพงศ์ก็ยกตัวอย่างว่าต่างประเทศเขาตอนนี้เขาแทบอาศัยแค่ผลตรวจ ATK เท่านั้นเองแล้วเขาก็ไปได้หมดแต่ของเราเนี่ยทั้งมามี
ค่ะใช่ ใช่
RT-PCR ก่อนด้วย
ใช่ใช่
และถึงจะไม่ติดและถึงจะเข้าไปท่องเที่ยวได้
ใช
นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาเม็ดเงินกำลังเข้ามาเศรษฐกิจกำลังจะไปได้ขอเถอะอย่าหยุดอย่าหยุดนะฮะทางด้านคุณอนุทินก็บอกว่า
่ ใช่ค่ะ ไม่ได้
ผมเข้าใจด้านเศรษฐกิจผมเข้าใจแต่วันนี้หมอเขากังวลรัฐมนตรีหมอเขากังวลจะทำยังไง
ใช่ ใช่ ใช่
ห่วงใยด้านเศรษฐกิจก็เข้าใจแต่ว่าก็เขามาตรวจตอนแรกไม่เจอ
อ่ะฮะ
ไปหลายๆที่อีก 2-3 วันเอามาก็เจอ
ใช่
แล้วจะให้ผมทำยังไงนะครับ
นายกต้องห้ามทัพบอกว่าเข้าใจ
นายก สองฝั่งนี้รู้สึกว่าผมอยู่ตรง